ช่วงเวลากาชา Arlecchino มาแล้ว <laughs> อยากได้ Arlecchino นะ แต่ถ้าเข้ามานี่จะดีมากเลยนะ เพราะว่าตู้ประวัติตู้ก็ดู เจ้าวังวนไปอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะหลุดเลทหรือเปล่านะ แต่ขอให้ไม่หลุดละกันนะ ถ้าหลุดนี่ก็ช่วยสนับสนุนคิโยมิหน่อย <laughs> สิบโลแรก ไป ตั้ง ป้ามินิ ยี่สิบ ปัง เฮ้ย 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 จะตรงไหมอ่ะ เอ้ย เอ้ย มายี่สิบโล มายี่สิบโล
だいよん義経アルレハウス・オブ・ハウスの子供たちにはお父様と呼ばれている。
ท่านพ่อมาแล้ว มาภายในยี่สิบโล
いい関係を築けることを願っ。
มาภายในยี่สิบโล